พี่ครับทำไมไม่ทิ้งขยะให้ลงถังอะครับ
เป็นแค่เด็กกวาดขยะเนี่ยก็กวาดไปอย่ามายุ่งเรื่องของผู้ใหญ่เขา
ใช่ จะไปไหนก็ไปปะ
ป้าครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเดี๋ยวป้าฝาดเอง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ครับ พี่ครับ
อะไร
ทำไมไม่ทิ้งขยะให้ลงถังอะครับ
เฮ้ยน้องเป็นแค่เด็กกวาดขยะเนี่ยก็กวาดไปอย่ามายุ่งเรื่องของผู้ใหญ่เขา
ใช่ จะไปไหนก็ไปปะ
ป้าครับ ก็ยังชั่วหรือยังครับ
ดีขึ้นแล้วละจ้ะ
ผมกวาดเสร็จแล้วครับ
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
จ้าขอบใจจ้ะ
อ้าว
อ่ะ
อุ้ยบอสสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับคุณดิม
โอ้โหคนนี้ชื่อพิทันเป็นบอสพี่แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทที่พี่ทำงานอยู่นี่ถ้าพี่ไม่ได้คนนี้เนี่ยนะพี่แย่เลยนะรู้เปล่า
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณทัน
สวัสดีครับผม
เอ่อว่าแต่แล้วบอสมาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีวันนี้ผมมา
พ่อผมมาแล้วครับ
อ้าวมาแล้วเหรอครับลูกโอ้ยคิดถึงจังเลยครับอันนี้ลูกชายผมเองครับชื่ออี้อ่ะอี้สวัสดีพี่ๆเขาครับลูก
สวัสดีครับ ลูกชายเหรอครับ
อ่ะใช่ครับลูกชายเองครับ
โอ้ย แหม ลูกชายนี่หน้าเหมือนกันเลยนะครับหล่อเหมือนกันเลยนะครับคุณหนูครับ
<laughs> ขอบคุณครับเอ่อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับผม
ครับ
ไป
สวัสดีครับบอส
ครับผมอ่ะขึ้นรถกันไปครับลูก
คุณหนูเชิญครับโอ้โหเชิญเลยครับคุณหนูครับโอ้โหเดี๋ยวผมเปิดให้ครับเชิญนะครับเชิญนะครับโอ้ย ระวังขานะครับ ครับผม <laughs> บ๊ายบายครับ
พี่ครับ
ครับ
คนเราเกิดมาไม่ว่าจะอาชีพอะไรอย่าดูถูกซึ่งกันและกันเลยนะครับ
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데 떠나가지 마.
이대로 널 보낼 수가 없어. 내게 돌아와. 네가 보고 싶어.我们都希望来生还能相遇。
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี